วิดีโอนี้นะครับจะมาสอนหาเงินเข้า wallet ฟรีนะครับเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการอ่านนิยาย แล้วก็การดูวิดีโอสั้น แล้วก็การดูซีรีส์จีนนั่นเองนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Money App นะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่ในแอปหาเงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับที่มีชื่อว่า FunDrama นะครับ FunDrama เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการดูวิดีโอสั้น เกี่ยวกับการดูซีรีส์จีนนะครับแล้วก็การอ่านนิยาย และก็การทำภารกิจนะครับ ซึ่งจะทำรายได้ด้วยการสะสมเหรียญนะครับ เหรียญที่เรานะครับหามาได้ก็จะถูกไปรวมอยู่ที่หน้าของฉันนะครับ แล้วก็จะอยู่ตรงนี้ทุกคนนะ อันนี้คือเหรียญที่เรามีอยู่ณตอนนี้ แล้วก็อันนี้คือเป็นเหรียญที่เราทำได้ในวันนี้ แล้วก็อันนี้คือเหรียญสะสมที่เราเคยทำได้ทั้งหมดนะครับ ต่อไปทุกคนนะหลังจากที่คุณทำการดาวน์โหลดแอปนี้ แล้วก็สมัครสมาชิกก็คือมาที่เมนูของฉัน แล้วก็สมัครสมาชิกจะใช้บัญชีของ Gmail หรือบัญชีของ Google นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้บัญชีของ Facebook ก็ได้ จากนั้นมาที่คำว่าใส่รหัสเชิญนะครับ คุณจะได้ไป30,000เหรียญนะครับ กดเข้าไปแล้วก็พิมพ์ตรงนี้นะครับ 50864367 50864367 นะครับ คุณจะได้ไป 30,000 แต้มด้วยกันนะครับ จากนั้นก็ให้มาที่หน้าแรกนะครับ ตรงนี้คุณสามารถคลิกเพื่อรับเหรียญได้เลยนะครับ อันนี้ได้มาอยู่ที่ 58 เหรียญนะครับ ถ้าคุณอยากได้คูณ 2 ก็กดคำว่าชนะรางวัลคูณ 2 นะครับ คุณก็จะได้ไป 58 เหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็ได้อีกประมาณ 58 เหรียญเป็น 116 เหรียญด้วยกันนะครับ เหรียญตรงนี้ก็สามารถที่จะกดรับได้เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เนาะ ถ้ามันหายไปก็เดี๋ยวมันก็จะมีมาใหม่ต่อนะครับ นี่ก็กดเข้าไปกดเข้าไปต่อนะครับ อันนี้ก็จะได้ไปอยู่ที่ 72 เหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ส่วนวิดีโอสั้นผมไม่สามารถที่จะเปิดให้ดูได้เพราะว่ามันจะมีลิขสิทธิ์ของทางวิดีโอ ฉะนั้นก็ถ้าใครอยากดูก็มาโหลดแอปนี้แล้วก็มาดูได้เลยนะครับ อันนี้คือชื่อของนิยายไอชื่อของหนังสั้นนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ยังมีการจัดอันดับนะครับ ตรงนี้เลยนะเป็นซีรีส์จัดอันดับ แล้วก็เขาก็จะบอกเลยว่าซีรีส์นี้มีทั้งหมดกี่ตอนนะเหมือนอันนี้คือซีรีส์นี้มีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 82 ตอน แล้วก็อันนี้คือ 82 ตอนนะครับ ส่วนใหญ่คือจะเป็น 80 นะครับ แล้วก็ 67 ตอน 100 ตอนก็มีเหมือนกันนะครับ เราชอบนิยายหรือซีรีส์เราก็เลือกได้เลยนะครับ อันนี้คือนิยายนะครับ นี่คือหัวข้อของนิยายสามารถที่เปิดแล้วก็อ่านได้เลย ซึ่งในคลิปนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าผมเปิดไปก็มันก็จะเบลอเป็นสีดำไม่สามารถเปิดเผยได้ เพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์ของทางเขียนนิยายนั่นเองนะครับนะเพื่อนๆ ถ้าใครที่จะอ่านนิยายก็มากดดาวน์โหลด แล้วก็มาอ่านนิยายตรงนี้ได้เลย ทั้งการอ่านนิยายแล้วก็การดูวิดีโอสั้น หรือการดูซีรีส์จีนจะได้คะแนนทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งคะแนนเขาจะคิดไปประมาณนี้มากดที่คำว่า มากดที่เมนูข้างบนมุมขวามือนะครับ เขาจะบอกกฎเกมของการรับเหรียญจากการที่เราอ่านนิยาย หรือจากการที่เราดูวิดีโอสั้นนะครับ จากการที่เราดูวิดีโอสั้นก็อันนี้นะครับ จะได้อยู่ที่ 250 เหรียญก็ต่อเมื่อเราดูวิดีโอสั้น แล้วก็เหรียญสะสมคะแนนสะสมจนครบ 250 ถึงสามารถกดรับได้ ถ้าหากว่าคะแนนสะสมยังไม่ครบก็จะยังไม่สามารถกดรับได้นะครับ 500 ก็เหมือนกันนะครับ พอครบ 250 ก็ต้องสะสมต่อนะครับ ให้ถึง 500 ถึงจะสามารถกดรับได้นะครับ สูงสุดอยู่ด้วยกัน 2,500 คะแนนนะครับผมนะ ก็ถ้ารวมไปแล้วทั้งหมดนี้จะได้ประมาณ 7,500 คะแนนจากการที่เราดูวิดีโอสั้น แล้วก็ระบบบอกว่าถ้าเราดูแล้วก็ถึง 5,000 คะแนนเมื่อไหร่ เราจะได้รับโบนัสอีก 5,000 คะแนนนั่นเองนะครับ การอ่านนิยายก็เหมือนกันนะครับ ก็อ่านไปเรื่อยๆ อ่านไปเรื่อยๆ เมื่อคะแนนสะสมครบ 200 คะแนนถึงสามารถกดรับได้ กดครบ 450 คะแนนก็กดรับได้ ครบ 800 คะแนนก็กดรับได้นะครับ แล้วก็สูงสุดอยู่ด้วยกันก็คือ 2,400 คะแนนนะครับ ระบบก็บอกเหมือนกันเลยว่า ถ้าเราอ่านทั้งหมดนี้นะทั้งหมดเลยจะได้ไปทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 7,000 คะแนน และถ้าเราอ่านครบ 3,000 คะแนนก็จะได้อีกประมาณ 3,000 คะแนนด้วยกันนะครับผมนะ จะมีในส่วนการหาคะแนนเพิ่มเติมจากการทำงานของ AdJoy Bonus กดตรงนี้ไปเลยนะครับ จะเป็นงานเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็เล่นเกมนะครับ นี่คือการงานของการโหลดแอปพลิเคชันเนาะ แต่ว่าต้องปลดล็อกก่อนนะครับผม ต่อไปคือในส่วนของการเช็คอินรายวันตรงนี้ทุกคนนะ ข้างบนนี้เลย เช็คอินวันนี้จะได้ไป 250 แต้ม เช็คอินพรุ่งนี้จะได้ไปอีกประมาณ 500 แต้ม แล้วก็วันที่ 3 อีก 500 แต้ม วันที่ 4 ถ้าเราไม่ได้เช็คอินนะ แต่วันที่ 5 เรามาเช็คอิน เราจะไม่ได้รับ 800 คะแนนนะครับ เราจะได้รับแค่ 250 คะแนน เพราะว่าเราต้องเช็คอินต่อเนื่องกันนะครับ เราถึงจะได้คะแนนเหล่านี้ทั้งหมดตามช่องนี้นะ รวมทั้งหมดแล้ว 7 วันจะได้ไป 5,250 แต้มด้วยกันนะครับ ข้างบนนี้ ข้างบนมุมขวามือที่เป็น 500 กดเข้าไปนะครับ เขาบอกว่าถ้าเราดูวิดีโอไป 1 วิดีโอจะได้ไป 500 คะแนนนะครับ เราก็กดดูวิดีโอได้เลยนะครับผมนะ สุดท้ายคือการเชิญเพื่อนนะครับ มาที่เมนูเชิญชวนนะครับ ผมตรงนี้เนาะ วิธีการเชิญก็กดตรงนี้ก่อนเลยนะ กดคำว่าคลิกเพื่อส่งคำเชิญนะครับกดตรงนี้ไป และจะมีข้อความนะครับ ตรงนี้ข้อความตรงนี้เราสามารถคัดลอกเนื้อหาทั้งหมดได้เลยนะ หรือจะทำการเปลี่ยนเนื้อหากดตรงนี้เลยนะ มันก็จะเปลี่ยนเนื้อหาให้เรานะครับ นี่ทุกคนเห็นไหม ก็เราจะคัดลอกเนื้อหาทั้งหมดก็ได้ จะเปลี่ยนเนื้อหาก่อนก็ได้เหมือนกันตรงนี้เลือกได้เลยว่าเราจะเอาเนื้อหาไหนก็จะมีลิงก์การดาวน์โหลดจากเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมคัดลอกรหัสเชิญด้วย ให้คนที่เราเชิญนั้นใส่รหัสเชิญของเรานะครับ ข้างล่างนี้ก็คือเป็นเกณฑ์ที่เราจะได้รับคะแนน 108,000 คะแนน ก็ต่อเมื่อคนที่เราเชิญทำการดาวน์โหลดแอปนี้แล้วก็ใส่นะครับผูกรหัสเชิญของเรานะ เราจะได้ไป 30,000 คะแนนด้วยกันนะครับ และถ้าเขาดูวิดีโอสั้นอย่างน้อย นะครับ ดูวิดีโอสั้นนับอย่างน้อย 15 นาทีทุกวันเป็นเวลา 3 วันติดต่อกันจะได้ไป 36,000 คะแนนนะครับ แล้วก็ดูวิดีโอสั้นนะครับ อย่างน้อยนะครับ 15 นาทีทุกวันเป็นเวลา 7 วันติดต่อกันนะครับ จะได้ไป 42,000 คะแนน และนี่คือกฎเกม การหาคะแนนจากการเชิญเพื่อนปกติ ตอนนี้นะมีกิจกรรมพิเศษนะครับ ก็คือเป็นกิจกรรมใหม่พิเศษก็คือการจัดอันดับของคนที่เชิญเพื่อนนะครับ ใครเชิญเพื่อนได้เยอะที่สุดจะอยู่ตามลำดับนั้นเลย อันดับที่ 1 จะได้ไป 64 ล้านคะแนน อันดับ 2 นะครับ 48 ล้านคะแนน อันดับ 3 32 ล้านคะแนน อันดับ 4 24 ล้านคะแนนนะครับ แล้วก็ตามมาเรื่อยๆทุกคนนะ ซึ่งเขาจะจัดอันดับไปทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 20 อันดับนะครับผมตรงนี้ก็รีบไปทำได้เลยตรงนี้นะครับผม ซึ่งกิจกรรมนี้จะหมดเวลาอีกประมาณ 5 วัน 6 ชั่วโมง 52 นาทีนะครับ กฎก็จะมีอยู่นะ ก็อ่านกฎตรงนี้เลยนะ เพื่อนที่ถูกต้องคือคนที่เราเชิญที่ถูกต้องเข้าเงื่อนไขก็คือต้องเป็นเพื่อนที่เราเชิญอยู่ในช่วง ระยะเวลาของกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 28 เดือนกันยายน 2025 เวลา 5 ทุ่มเป็นต้นไปจนถึงวันที่ 12 เดือนตุลาคม 2025 เวลา 4 ทุ่ม 59 นาที จะถือเป็นเพื่อนที่ถูกต้องและต้องทำการ รับรางวัลหรือแต้มจากการอ่านหรือจากการที่ดูวิดีโอสั้นถึงจะเป็นเพื่อนที่ถูกต้องนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เมื่อได้คะแนนมาแล้วนะครับตรงนี้อีกอันหนึ่งนะถ้าเราติดอันดับนะก็จะมารับคะแนนที่ตรงนี้ทุกคนนะ ส่วนปกติตรงนี้ก็คือเขาจะแจก500 คะแนนทุกๆ 3 ชั่วโมงนะแต่ถ้าเราติดอันดับก็มารับคะแนนตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปมาที่เมนูของฉันเป็นเมนูของการถอนเงินก็มาที่คำว่าไถ่ถอนตรงนี้นะครับตอนนี้มีอยู่ที่ 10.7 M นะก็ประมาณ 400 กว่าบาททุกคนนะ นี่ทุกคนนะก็ถอนขั้นต่ำจะอยู่ที่ 10 บาทใช้อยู่ที่ 250,000 คะแนน 100 บาทใช้อยู่ที่ 2,500,000 คะแนน 200 บาทใช้ 5 ล้านคะแนน แล้วก็ 400 บาทใช้ 10 ล้านคะแนนด้วยกันนะครับผมนะ ขั้นต่ำในการถอนเงิน 10 บาท อันนี้สามารถถอนได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมนะ ซึ่งประวัติการถอนเงินล่าสุดของผมจะอยู่ที่วันที่ 19 เดือนกันยายนที่ผ่านมานะ ถอนไป 400 บาทนั่นเองนะครับผมนะ ถ้าใครชื่นชอบในส่วนของแอปนี้นะ สามารถที่จะไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ วิดีโอนี้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่สนใจหาเงินออนไลน์รายได้เสริมนะครับผมนะ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไร สามารถคอมเมนต์บอกกันเลยใต้คลิปวิดีโอนี้ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ